สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีตุล ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน เดือนนี้เป็นเดือนที่ส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะ เพราะมีอิทธิพลของไพ่ข่าวดีเข้ามาเคลื่อนไหวหลายใบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จด้านการเรียนการศึกษา การขอทุนนะ หรือเรื่องของการทำงานก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังแข่งขันกำลังสอบกำลังที่จะรอการถูกโปรโมทหรือรอการถูกบรรจุนะคะ ไพ่ดีๆก็ปรากฏขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าจะมีข่าวดีในหลายๆด้านสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะ รวมถึงนะคะ เรื่องของนะคะการเดินทางต่างๆนะก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยตำแหน่งของหัวหน้านะหรือตำแหน่งของผู้ใหญ่ในช่วงนี้ก็ส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะตำแหน่งเรื่องเพื่อนร่วมงานนะก็เข้ามาให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ รวมถึงญาติพี่น้องนะคะก็อาจจะเข้ามานะนำข่าวดีหรือความสุขมาให้ด้วย รวมถึงนะคะเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะก็จะเข้ามานะคะส่งข่าวดีให้สำหรับคนที่เกิดราศีตุลค่ะทำให้การทำงานต่างๆ หรือในเรื่องของข่าวดีต่างๆค่อนข้างมากนะเรื่องของการทำงานก็ยังมีอิทธิพลของไพ่หกไม้เจ็ดไม้นะคะเป็นเดือนที่การทำงานส่งผลดีมากๆเลย แล้วก็สามารถเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานนะคะแล้วเกิดโอกาสก้าวหน้าเป็นอย่างมากสำหรับคนที่เกิดราศีตุลด้วย อิทธิพลของไพ่สี่ไม้นะคะก็บางคนก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจขนาดย่อมหรือทำการค้าที่บ้านนะก็ถือว่ากิจการงานก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคนที่กำลังจะสอบงานข้าราชการนะไพ่ก็ขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการสอบหรือข่าวดีต่างๆนะก็ทำให้เกิดความสำเร็จแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้มาจากงานนะคะจะมีข่าวดีด้านการเงินนะคะหรือคนไหนที่ไปสมัครงานก็อาจจะนะได้เงินเดือนที่สูง หรือคนไหนที่ทำงานนะคะแล้วมีผลงานมานานก็มีโอกาสที่จะถูกขึ้นเงินเดือนค่ะฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินดีนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะขยับความสัมพันธ์นะคะเป็นความรักที่ดีนะคนโสดมีดวงจะพบรักแท้พบคนที่เป็นคู่กันพบคนที่เป็นศีลเสมอกันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ดีค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่นะคะเป็นคู่บุญกันนะนะคะแล้วก็ยังเป็นคู่แท้กันด้วยอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะซึ่งทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะก็ค่อนข้างนะคะมีความหวานชื่นสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ถือว่าแข็งแรงนะคะเพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่คุณหมอซึ่งหมายความว่าบางคนไปตรวจสุขภาพเป็นประจำอยู่แล้วก็จะเจอคุณหมอเก่งๆเข้ามาดูแลหรือแม้แต่นะคะปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็จะฟื้นตัวได้เร็วนะคะคนที่เกิดราศีตุลอาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญมากๆว่าเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่พระนะคะเข้ามาเคลื่อนไหวค่ะนะก็การสร้างบุญกับคุณพ่อคุณแม่จะเป็นบุญที่ประเสริฐและเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงานนะทำให้มีข่าวดีแล้วก็แคล้วคลาดในทุกเรื่องด้วย บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ กับเรื่องของการทำบุญนะคะ เสริมดวงบ้านเสริมดวงร้านค้านะคะ ก็จะทำให้กิจการงานนะคะราบรื่นมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีตุลค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์ส่งผลดีกับเรื่องงานนะเหมาะที่จะขยับขยายเรื่องงานเรื่องของการลงทุนนะคะ คนไหนที่นะคะทำธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจ ช่วงค่ำช่วงคืนน่ะนะคะหรือแม้แต่คนที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะก็ถือว่าโดดเด่นค่ะหรือคนที่ทำงานด้านการเงินนะคะก็ถือว่าส่งผลดีหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะมันก็มีโอกาสใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะการเงินถือว่ารายได้ดีค่ะนะคะถ้าเป็นคนที่แบบซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะในเรื่องของทรัพย์หรือว่าในเรื่องของการเล่นหุ้นอ่าต่างๆนะคะอันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคนะคะหรือทำแล้วได้ดีด้วยหรือว่าการเก็งกำไรในเรื่องของแบบที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะก็ถือว่าจะเข้ามาทำให้เกิดโอกาสด้านการเงินค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะถือว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะแต่ว่าคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะแล้วจะเป็นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือผลประโยชน์ด้วยค่ะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนี่นะคะอาจจะต้องแบบใช้เวลาคบหากันให้มากนิดนึงคือเจ้าชู้ไปเรื่อยอะนะฉะนั้นอาจจะต้องแบบใจเย็นแต่ถามว่าเป็นคนที่สามารถคบได้ไหมมันยังมีไพ่สวยๆปรากฏขึ้นอยู่ซึ่งหมายความว่ายังคบได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือเป็นคนเจ้าชู้แล้วชอบทำทำธุรกิจหรือทำการใหญ่ตรงส่วนเนี้ยถ้าเรารู้ข้อเสียแล้วเราเราก็ลองดูในเรื่องของนิสัยใจคอหรือลองปรับกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยมันส่งผลดีกับเรื่องของธุรกิจเรื่องผลประโยชน์นะแต่เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนี่อยากจะให้นะคะดูแลคู่ครองคนรักของตัวเองให้มากนิดนึงเพราะว่าคู่ครองเป็นคนเจ้าชู้อ่ะชอบออกไปติดต่องานข้างนอกอาจจะมีปัญหาเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นได้นะคะฉะนั้นต้องเติมความหวานกันหรือใกล้ชิดกันให้มากค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะถือว่าส่งผลดีนะคะกับเรื่องของการทำงานมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จมีข่าวดีมีความก้าวหน้าทุกวงการอาชีพเลยแต่จะเด่นมากๆคือคนที่ทำงานข้าราชการกับคนที่ทำงานด้านการเงินนะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะคนไหนที่ทำงานมาแล้วก็จะได้เงินเดือนสูงหรือถูกขึ้นเงินเดือนนั่นแหละส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักจากการทำงานหรือพบคนที่มีฐานะนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าเป็นความรักที่ดีคนที่เกิดในช่วงวันอังคารจะมีข่าวดีด้านการเรียนการศึกษานะคะคนไหนที่กำลังสอบนะหรือกำลังรอการถูกโปรโมทหรือแม้แต่การถูกบรรจุนะคะนี่ก็จะมีข่าวดีหรือความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะหรือถ้ากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนอยู่กำลังขอทุนนะคะหรือกำลังทำผลงานอะไรเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของความสำเร็จหรือข่าวดีเช่นเดียวกันนะผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะมองว่ายังเป็นความรักที่ดีค่ะเดือนนี้นะคะอาจจะมีผู้ใหญ่มาเยือนนะคะหรือนำในเรื่องของข่าวดีมาให้ทั้งเรื่องงานเรื่องการเรียนแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางไปทำบุญไปสร้างกุศลด้วยนะคะซึ่งถือว่าจะเป็นกุศลที่ดีมากๆในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธส่งผลดีกับเรื่องงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเด่นมากรวมถึงคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีดวงที่จะพบรักพบกับคนที่เป็นคู่กันคู่ประถมอ่ะคือบางคนที่พบรักต่างเพศนะคะหรือพบรักเพศเดียวกันนะคะก็ถือว่าจะเข้ามาส่งเสริมดวงเช่นเดียวกันค่ะส่วนในเรื่องของนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็มองว่าเป็นความรักที่ดีนั่นแหละนะคะยังมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่นะคะยังให้เกียรติกันหรือว่าอาจจะมีข่าวดีด้านการทำงานด้านธุรกิจคือบางทีเนี่ยความรักเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่เรากับเหมือนกับว่าภรรยาเนี่ยนะคะกับคนในครอบครัวเนี่ยนะคะโดยเฉพาะพี่สาวน้องสาวอาจจะมีการร่วมธุรกิจร่วมกันน่ะถือว่าทำได้อะนะคะแล้วเกิดโอกาสนะ บางคนก็จะมีข่าวดีเรื่องงานบางคนก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีค่ะส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจด้านการบริการอาหารการกินนะคะบ้านคอนโดหอพักหรือธุรกิจครอบครัวนะคะในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจการงานต่างๆนะคะจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีการเงินรายได้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่เด่นมากสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักแท้ค่ะหรือคนที่เข้ามาก็เป็นคนที่เข้ามาจริงจังอะนะคะหรือเข้ามาต้องการเป็นครอบครัวส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นเดือนที่ส่งผลดีมากๆนะคะอาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีข่าวดีนะคะหรือมีข่าวมงคลเกิดขึ้นนะคะรวมถึงนะคะออยู่ในช่วงนะคะที่ความรักนะคะค่อนข้างสดใสหรือหวานชื่นมากๆในช่วงนี้ค่ะถ้ามีปัญหาอะไรกันนะคะก็ยังสามารถปรับกันหรือกลับมารักกันได้ในช่วงนี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคู่กันนะเป็นคู่แท้เลยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะส่งผลดีกับเรื่องงานถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเปิดกิจการนะคะหรือเปิดร้านค้าอันนี้มองว่านะคะจะประสบความสำเร็จรวมถึงคนที่ทำงานประจำก็ถือว่ามีความมั่นคงกับเรื่องของการทำงานแล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะการเงินที่รายได้มาจากงานค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดก็มีดวงที่จะพบรักจากการทำงานนะถือว่าเป็นคนขยันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ดีนะคะอาจจะเข้าไปนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานมงคลต่างๆด้วยในช่วงเดือนนี้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะเดือนนี้เป็นเดือนที่งานค่อนข้างมากหรือได้รับความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะค่ะเป็นเดือนที่เราต้องขยันหรือเข้าหางานให้มากคนที่ว่างงานอยู่แล้วเกิดวันเสาร์ให้ไปสมัครงานเลยจะได้งานหรือคนที่ทำงานประจำเนี่ยนะคะความขยันขันแข็งนะคะจะทั้งจะสร้างผลงานแหละและทำให้เกิดโอกาสหรือเติบโตก้าวหน้ากับเรื่องของงานหรือธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะถือว่าการเงินก็สวยนะเพราะเป็นคนขยันอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดจริงๆอิทธิพลของไพ่เนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักเพราะว่าเดือนนี้งานยังค่อนข้างมากความรับผิดชอบเยอะแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะพบรักจากการทำงานหรือการติดต่องานคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ขยันแต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือยังไม่ค่อยที่จะสามารถพัฒนากันได้ฉะนั้นถ้ามีความรักดีๆเกิดขึ้นแล้วอย่าปิดกั้นตัวเองส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะต้องหาเวลาเติมความหวานกันให้มากในช่วงนี้ค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือนะคะ วันอังคารค่ะ วันพุธ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันพฤหัสบดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขบอกงานเกิดโอกาสนะคะ ทั้งงานเล็กงานใหญ่จะเข้าหาคนราศีตุลนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้ยังส่งผลในด้านดีค่ะ อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพบ้าง หรือว่าผู้ใหญ่ภายในครอบครัวบ้าง แต่มองว่ายังจัดการได้นะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมเอกสารด้านการเงินด้วยก็ต้องเตรียมให้เสร็จ เตรียมให้เรียบร้อย มันเหมือนกับว่าจะเห็นเห็นอิทธิพลของไพ่การเงินชดเชยเกิดขึ้นน่ะนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่านะคะอาจจะมีเรื่องของการเงินดีๆนะคะ หรือมีช่องทางนะคะ ในเรื่องของรายได้มากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่จุดเทียนเนี่ยค่อนข้างบอกว่าเกิดโอกาสและด้านความรักอะนะคะ ถึงแม้ว่าโอกาสในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ แต่ถือว่ามีโอกาสที่จะพัฒนา ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็มองว่าเป็นความรักที่ยังให้การช่วยเหลือกันนะ เพียงแต่ว่า ต้องพยายามเปิดใจต้องใส่ใจกันให้มาก จะทำให้เรื่องของความเข้าใจมีมากยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้มองว่าคนราศีตุลเนี่ยนะคะ ค่อนข้างมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามีปัญหาจริงๆก็คงจะเกี่ยวข้องกับอาการปวดกระดูกนะคะ แต่ก็ไม่มากนะ ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบออกกำลังกาย เป็นคนที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็บางคนก็เป็นคนที่วิ่งออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว รวมถึงนะคะถ้ามีการตรวจในเรื่องของศักยภาพนะในเรื่องของร่างกายนี่ก็น่าจะผ่านนะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆนะคะ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ